อืมขออนุญาตนะครับพี่ อันไหนที่พี่บอกเป็นยุทธยา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนาะ
เก่า
อ่ามีเนี้ยอันเดียวครับพี่ อย่างพวกนี้ก็แท้หมดแต่เป็นยุคหลังๆพวกนี้มีรูปเก่าๆบ้างไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีนะ
ไม่มี
เดี๋ยวผมจะแยกๆไว้ก่อนนะครับพี่ว่ามีอันไหนที่ได้ พอทราบอยู่ใช่ไหมครับ
ครับพอทราบ
อืม อืมเก็บพระค่อนข้างดีครับ แท้หมดเลยพวกนี้ พี่เป็นเซียนพระไหมเนี่ย
ไม่ใช่อะครับ
พอเก็บพระดีนะเนี่ย เก็บพระแท้หมดเลย
สะ สะสมธรรมดาธรรมดา
สะสมแต่ผมว่าพี่ก็พอจะรู้เรื่องเรื่องพระอยู่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่หน้าเสือพี่ดีอะครับ
คือ
หน้าหน้าเสือพี่ค่อนข้างจะเป็นพระแท้ทั้งหมดเลย ในกล่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นใหม่ๆพระใหม่ๆพระทำบุญกฐินพระป่า
ครับ ครับ
แต่ไม่เป็นไรลองดูครับเผื่อเจออะไรที่เล่นกัน ได้ครับ
ที่ทำ
จะลองดู
ทำบุญก็ให้มา
อันนี้อันนี้ผ้าที่ไหนเนี่ยสายรัดที่ไหน
อ๋อป้าป้าผมเอง
<laughs> ตอนสมัยบวชใช่ไหม
ใช่ครับ
นึกว่าของเกจิ อันนี้เปิดราคาไหมเนี่ยพ่อลุงเนี่ย แท้แน่นอน
ครับ
แท้แน่นอน
มีเป็นพระของพ่อด้วย
ครับแต่เอาไว้ใช้เนาะ
ครับ
แท้แน่นอนครับพี่แต่สภาพก็ตามตามสภาพ เม็ดแตงนี้ก็แท้ อืม นี่อะไรเคี่ยว
ฟันครับฟันพ่อกับฟันแม่
ฟัน ฟันพ่อฟันอ๋อ
<laughs> ไปไหนไปด้วย
ครับพี่ อืมเพราะลุงแท้แน่นอนครับพี่อันนี้เก็บไว้ใช้ ครับ หลักๆก็จะมีแค่ตรง พวกนี้ที่เห็นนะ ที่ชุดที่พี่จับแยกเลี่ยมไว้ละครับ แต่ก็ยังเป็นพระที่อยู่ในราคาไม่แพงพี่พอทราบอยู่ใช่ไหมยังอยู่หลักพัน
คือตอนนั้นเช่ามันมันนั่นอยู่แล้วแบบตอนเช่าตอนที่เขาเขาบูมบูม
อืม อืมอืม
เรา มาตอนนี้คือผมก็เข้าใจนะเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันลง
อืม
ลงอยู่แล้ว
ผมอยากซื้อพี่เยอะๆนะเนี่ย หมดแล้วยังอ่ะ
หมดแล้ว
อืมยังไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย อาจจะลองดูตัวเลขให้นะ ทั้งหมดก็ยอดสามหมื่นห้านะครับ ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ ยังพอได้หน่อยหนึ่ง ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอได้ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าแบบแต่เยอะกว่านี้คิดว่ากองเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยแต่ไปมาพอมาดูจริงกองนี้มันเป็นใหม่ๆทั้งหมดเลย อืม